ข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone 17 ที่มีการอัปเกรดหน้าจอให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แต่ว่าอะไรไปดูกันดีกว่าค่ะสำหรับข่าวลือนี้นะคะ จะเรียกได้ว่านะคะ เป็นข่าวลือที่หลายๆคนที่ใช้งาน iPhone หรือว่าอยากจะเปลี่ยนมาใช้งาน iPhone นะคะ น่าจะสนใจกันเลยในทีเดียว โดยเฉพาะใครที่อยากจะหันมาใช้งานนะคะ ในรุ่นของ iPhone 17 รุ่นธรรมดา ที่ล่าสุดตอนนี้นะคะ เขาก็มีข่าวลือออกมาว่าจะมีการอัปเกรดในส่วนของขนาดหน้าจอ ให้มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นขนาด หกจุดสาม นิ้วจากก่อนหน้านี้ในรุ่นธรรมดาเนี่ยขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ซึ่งก็เท่ากับว่าขนาดของเขาจะเท่ากันกับตัวของ iPhone สิบหก Pro เลยทีเดียวค่ะ การอัปเกรดในรอบนี้ก็เรียกได้ว่าสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนคาดหวังเลยว่า เอ้ย แบบนี้เนี่ยมันน่าจะมีการอัปเกรดในมุมอื่นๆ สำหรับการใช้งานตัวเครื่องใน iPhone 17 รุ่นธรรมดาด้วย แต่ว่าน่าจะผิดหวังกันเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตามข่าวลือที่ออกมาเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงเลยว่าตัวของ iPhone 17 รุ่นธรรมดา จะยังคงใช้ชิปเซตนะคะ ที่เป็นตัวของ เอ สิบแปด ที่มีขนาดแรม แปด กิกเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะในด้านของการใช้งานเนี่ย ตัวนี้นะคะคาดว่านอกจากขนาดหน้าจอเนี่ย ก็จะมีในส่วนของการใช้งานนะคะ ในด้านของขนาดความจุที่ดูแล้วเนี่ยในรุ่นอื่นๆของ iPhone 17 นะคะ จะมีเพียงแค่รุ่นธรรมดาเท่านั้นแหละค่ะ ที่ได้ขนาดความจุแรมแค่ แปด กิก ในขณะที่รุ่นของ iPhone 17 Air รุ่นของ iPhone 17 Pro แล้วก็รุ่นของ iPhone 17 Pro Max เนี่ย คาดว่าจะมาด้วยกันกับชิปเซตตระกูลเดียวกันก็คือ เอ สิบเก้า และขนาดความจุแรม สิบสอง กิกด้วยกันค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของการใช้งานเนี่ย โดยภาพรวมนะคะ ในรุ่นของ iPhone 17 ธรรมดาเนี่ย ก็ดูจะมีการอัปเกรดเพียงแค่เล็กน้อยจากตัวของรุ่น iPhone สิบหก เท่านั้นเองค่ะโดยภาพรวมนะคะ สำหรับการใช้งานในรอบนี้เนี่ย จะมีอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือตัวของ iPhone 17 เนี่ย อย่างน้อยที่สุดนะคะ ก็มีข่าวลือออกมาว่าจะยังได้ในส่วนของการอัปเดตนะคะ ในส่วนของหน้าจอ refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กับกล้องหน้า ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ จากก่อนหน้านี้ในรุ่นของ iPhone สิบหก ที่มาในตัวของหน้าจอนะคะ ขนาด หกสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ในส่วนของการใช้งานกล้องหน้าเนี่ยมาในขนาด สิบสอง ล้านพิกเซลนั่นเองนะคะแต่ก็ถือว่าถ้ามองกันในมุมของกลยุทธ์นะคะ การวางสเปคของตัวของ iPhone 17 รุ่นธรรมดา ให้มีความแตกต่างกันกับตัวของ iPhone สิบหก นะคะ แล้วก็มีความแตกต่างกันกับรุ่นของ iPhone 17 รุ่นอื่นๆเนี่ย ก็ถือเป็นกลยุทธ์ในการทำการตลาดที่น่าสนใจจากทาง Apple เหมือนกันค่ะ เพราะว่านะคะจะเป็นการผลักดันให้ผู้บริโภคเนี่ยใช้งานนะคะ หรือว่าเลือกซื้อเนี่ยในรุ่นของตัวเครื่อง iPhone 17 ที่มีประสิทธิภาพที่สูงมากกว่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ Pro หรือว่าเป็นรุ่นของ Air นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ